พ่อซึ้งน้ำใจลูกเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ควักเงิน200,000ซ่อมแซมบ้านให้ใหม่ รายการถามสุดซอยได้ต่อสายตรงไปสัมภาษณ์คุณพ่ออภินันท์สุวรรณเกตุ หรือคุณพ่อของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เพื่อสอบถามคุณพ่อถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างลูกสาวกับน้องเก้าเกริกพล ซึ่งคุณพ่อได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าก็ติดตามข่าว พอเห็นข่าวก็ให้กำลังใจเขาไป ให้ผ่านไปได้ เป็นห่วงเหมือนกัน แต่ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องรายละเอียด ถามว่าพ่อเจอเจนนี่ล่าสุดเมื่อไหร่ พ่ออภินันท์ได้ตอบว่าเจอตอนมีพายุ ลูกมาเยี่ยมครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นมีแชทคุยกัน โทรคุยกัน ติดต่อกันตลอดเหมือนกัน ถามว่าเจนนี่ไปสร้างบ้านใหม่ให้คุณพ่อหรือเปล่า คุณพ่ออภินันท์ตอบว่ามาต่อเติมที่พ่อสร้างและยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้น้องเพิ่งให้ช่างเข้ามาดู ช่างบอกว่าอีก 2-3 วันจะมาทำให้เลย ถามต่ออีกว่าน้องเจนนี่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ คุณพ่ออภินันท์ตอบว่าช่างตีมาประมาณ 200,000 ได้ครับ เมื่อถามว่าอยากบอกอะไรกับเจนนี่เรื่องที่เขากลับมาช่วยดูแล คุณพ่ออภินันท์ได้ตอบว่าจริงๆตอนที่คุยกับลูก พอลูกบอกว่าจะมาต่อเติมบ้าน ทำบ้านให้เสร็จก็บอกว่าแล้วแต่ลูก แล้วแต่ลูกจะสะดวก ก็ดีใจ ขอบคุณลูก ก็ดีแล้ว พ่อก็ไม่ได้จะไปขออะไรมาก ให้บ้านพ่อเสร็จก็ดีใจ เมื่อถามว่าเรื่องการฟ้องร้องอยากจะให้คำแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรเจนนี่บ้างไหม คุณพ่ออภินันท์ตอบว่าถ้าความคิดผมเองไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน แต่รายละเอียดตรงนั้นผมไม่รู้เรื่องจริงๆ ถ้าจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ